สมาธิที่จิตสงบอยู่ในอารมณ์เดียวนะมีศัพท์เฉพาะนะเรียกว่าอารัมมณูปนิชฌาน เราไปเพ่งเช่นเราเพ่งในความว่างหรือเพ่งจิตให้นิ่งๆไม่คิดไม่นึก หรือเพ่งแสงสว่างหรืออยู่กับแสงสบายนะ ทำกรรมฐานอะไรก็ได้เจริญเมตตานะใจแผ่กว้างออกไป ใจไม่อยู่กับตัวเอง จิตใจอยู่ในอารมณ์เดียวนะจิตใจอยู่ในอารมณ์เดียวจิตเป็นหนึ่งอารมณ์เป็นหนึ่ง ไม่ขาดสติ อันนี้เอาไว้พักผ่อนถามว่ามีประโยชน์ไม่มี เอาไว้พักผ่อนถ้าไม่ได้พักผ่อนเลยเจริญปัญญารวดไปมันเหนื่อยนะแต่บางคนทำไม่เป็น ทำไม่เป็นไม่ได้เรื่องเดือดร้อนอะไรนะขอให้ทำสมาธิอย่างที่สองเป็นก็แล้วกัน พระอรหันต์ส่วนใหญ่นะ เป็นพระอรหันต์ที่ไม่ได้ทรงฌานมาก่อน นะ เหมือนคนอย่างพวกเรานี่เข้าฌานไม่เป็น นะคนส่วนใหญ่เป็นแบบพวกเรานะที่ท่านบรรลุพระอรหันต์กันนะ หลวงพ่อไม่ได้พูดเองอันนี้พระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้นะบอกว่าในบรรดาพระอรหันต์500รูป500องค์เนี่ย มีพระอรหันต์ที่ได้วิชาสามระลึกชาติได้รู้การจุติอุบัติใครตายแล้วไปเกิดที่ไหนก็รู้ แล้วก็ล้างกิเลสได้ ท่านเหล่านี้ต้องทรงฌานมีจำนวน60องค์ 12% นะ เพราะฉะนั้นทรงฌานอยู่เนี่ย 12% พระอรหันต์ที่ได้อภิญญา6เช่นแสดงฤทธิ์ได้มีหูทิพย์มีตาทิพย์มีเจโตปริยญาณอะไรพวกนี้ พระอรหันต์เหล่านี้มีอีก60องค์มี 12% พระอรหันต์อีกจำพวกหนึ่งเรียกว่าอุภโตภาควิมุตติพระอุภโตภาควิมุตติคือพระอรหันต์ที่ได้อรูปฌาน ท่านได้อรูปฌานในขณะที่บรรลุพระอรหันต์ พระอรหันต์อย่างนี้ก็มีอีก60องค์อีก 12% รวมแล้ว 36% ที่เหลือเป็นพระสุขวิปัสสกะคือคนอย่างพวกเรานี่เองที่ไม่ได้ทรงฌานนี่เอง เพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใจผิดว่าต้องเข้าฌานได้ก่อนถึงจะไปเจริญปัญญาเป็นพระอรหันต์นะเข้าใจผิดเลย แต่ตั้งแต่ได้โสดาขึ้นไปเนี่ยจะได้ฌานอัตโนมัติได้ปฐมฌานอย่างต่ำที่สุดนะจะเป็นของแถมอันนั้นเป็นปกติทั่วๆไป อริยบุคคลทั้งหลายจะได้ปฐมฌานเป็นเบื้องต้นเลยอย่างต่ำถ้าได้ถึงอรูปฌานจะเป็นอุภโตภาควิมุตติ งั้นส่วนใหญ่ก็เป็นคนอย่างพวกเรานี่เองไม่ต้องตกใจว่าเข้าฌานไม่เป็น งั้นเราเข้าใจ การฝึกสมาธิให้ถูกซะหน่อย สมาธิที่จะใช้เดินปัญญาจนกระทั่งเข้าถึงมรรคผลนิพพานนะเป็นสมาธิชนิดที่จิตเป็นหนึ่ง แล้วเห็นอารมณ์ทั้งหลายเกิดดับเปลี่ยนแปลงนะจะต่างกับสมาธิที่เอาไว้พักผ่อน สมาธิพักผ่อนเนี่ยจิตเป็นหนึ่งอารมณ์เป็นหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยอยู่กันนิ่งเนี่ยเช่นอยู่กับพุทโธก็ไม่หนีไปไหนอยู่แต่พุทโธจิตเป็นคนรู้พุทโธ รู้ลมหายใจจิตก็ไม่ไปไหนนะจิตก็อยู่กับลมหายใจจิตเป็นหนึ่งอารมณ์เป็นหนึ่งอารมณ์แปลว่าสิ่งที่จิตไปรู้เข้าเช่นไปรู้ลมหายใจไปรู้พุทโธ ไปรู้ท้องพองยุบ พอรู้อย่างนี้นะจิตก็สงบไม่หนีไปที่อื่น นะ อันนี้สมาธิชนิดที่เรียกว่าอารัมมณูปนิชฌาน สมาธิอีกชนิดหนึ่งที่พวกเราต้องฝึกให้ได้เลยเรียกว่าลักขณูปนิชฌาน จิตเป็นหนึ่งนะอารมณ์เท่าไหร่ก็ได้ นะแล้วอะไรจริงๆแล้วไม่ได้ดูตัวอารมณ์ นี่มีจิตเป็นหนึ่งนะแล้วดูความเปลี่ยนแปลงดูความเป็นไตรลักษณ์ของอารมณ์ทั้งหลาย ดูอะไรดูไตรลักษณ์ เรียกว่าลักขณูปนิชฌาน สมาธิที่จะทำให้พวกเราเดินปัญญาได้นะคือลักขณูปนิชฌาน แต่บรรดาพระอริยบุคคลนะท่านทำลักขณูปนิชฌานจนบรรลุมรรคผลแล้วเนี่ย เวลาที่ท่านต้องการพักผ่อนนะ ท่านสามารถใช้ลักขณูปนิชฌานเนี่ย เป็นที่พักผ่อนได้ ถ้าปุถุชนเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยชินจะชินแต่อารัมมณูปนิชฌานก็ไปเข้าอารัมมณูปนิชฌาน เข้าอารัมมณูปนิชฌานได้ฌานที่1 2 3 4 5 6 7 8ลักขณูปนิชฌานก็1 2 3 4 5 6 7 8นะ บางท่านนะเข้าสมาบัติที่9ได้ด้วยนะสมาบัติที่9จะไม่เข้าที่อารัมมณูปนิชฌาน นี่เราต้องค่อยๆเรียนนะค่อยๆศึกษาเรื่องของจิต